สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิว พารวยนะครับวันนี้แอดมินก็มาตามนัดนะครับผมพามาตามแม่ตะเคียนนะครับ ก็ที่ตรงนี้นี่ขอเข้ามาสิบงวดติดแล้วนะครับผมเนาะ ก็งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดเราก็จะมาขอกันเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผมว่าแนวทางเนี่ย แม่ตะเคียนเพิ่นจะเขียนให้ตัวไหนนะครับผมเนาะทำแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยแนวทางกับคุณแม่นะครับผม
ก็ร่วมกันร่วมญาติอยู่ตรงนี้เนี่ยสามสามพี่น้องนั่งร่วมญาติกันอยู่ตรงนี้แหละเนาะมา
จ้า
ครับ
ครบพอดีสามพี่น้องเนาะ
จ้า
ครับ
จ้ะฉันน่ะก็ไม่มีอะไรแต่อะไรก็เขาดอกฉันก็มองดูทำไมเขาไปไหนมาไหนกันเขาคือนั่นแท้ เห็นแต่คนเห็นแต่คนใหม่มาน้องๆมาเห็นเขามาหาก็ว่าไงเนาะ
ฝั่งไหนนะหันหน้ามาทางนี้
นี่ดิหันหน้ามาทางนี้
มือข้างนอก
ทูบ
อืม
แม่ โปรดภัยแหน่เด้อจ้าโชคลาภงวดนี้
อืม ครับโปรดภัยท่านผู้ชมโปรดภัย เอฟ ซี ด้วยแม่งวดนี้ครับเขาจะได้
ใช่ มาแล้วแต่ว่าแม่ไม่รู้ดอกเนาะเป็นแม่เป็นคนสมัยเก่าก็จักอะไรก็ไม่รู้ก็จะทำกันไปก็ขอให้ ขอว่าให้ถ้าว่า พูดแบบหนึ่งเนาะคนเราน่ะเนาะไอ้ลูกกลมๆน่ะจักมันจะหมุนไปยังไงเนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าแม่น่ะจะอดสาให้ลูกให้หลานแหละ
จ้า
ครับสา
ให้ลูกให้หลานที่มาเชยมาชมแม่
เอาปังปังๆเด้อแม่เอ้ย
อ้าวมาไม่ได้ก็ได้มานั่นเนาะสามสามพี่น้องเข้ามาน่ะถ้ารวมสามพี่น้องมาได้น่ะมิแต่เฮก็เฮนะ
จ้า จ้า จ้า
จะบอกให้
จ้า
แก้วทองเคียนเนาะ
จ้า
แบบนี้แหละเอาเลย
จ้า
สามคนน่ะสามคนนี่นี่เห็นไหมนั่งอยู่ทั้งนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานั่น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 
คำ
นั่นเป็นอู้ อ่านเอาเองพูดเอาเอง
ให้สามตัวตรงๆเลยเด้อ งวดนี้
จะ
ขอจะขอ ขอสามตัวเลยเด้อแม่เด้อ
ตัวตรงๆนั่นแหละปังๆ
มาก็เลย
นั่นแหละ ขอให้มาก็เลขทูบนั่นแหละ
ให้ลงจากทูบเนาะ
ลูกหลานจะได้เห็นทุกคน
ค่ะ
ใช่เนาะ
จ้า จ้า
ถ้าอะไรเขาเรียกอะไรนี่ฮะ เขาเรียกคนคนคนเด่นคนดังได้นี่เนาะที่มานี่เนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
ไอ้พวกฉันพวกฉันมันเกิดตั้งแต่รุ่นไหนแกเอ้ยชักก็จะไปรู้อะไรว่าเป็นอะไรเนาะฉันก็รู้แต่ว่าหนังหนังหนังตะลุงหนังการ์ตูนแล้ว
ทางนี้ทางนี้
ครับ
ก็ได้ดูอย่างนั้นเลยเนาะ
หกสามมาเลย
แม่เขียนได้บ่
อ้าว พอหรือยัง ให้ฉันพูดแค่นี้เนาะ
แม่น แม่นบ่ค่ะแม่ในแนวทางเลขธูปน่ะค่ะมันสิมาแท้บ่ค่ะแม่
ถ้ากลัวนะเนาะ
ค่ะเขียน
ถ้ากลัว
ได้บ่จ้ะ
ก็มาแม่จะจดให้เนาะ
อ๋อครับ
มาแม่ขอจดกระดาษก็ได้เอากระดานดำมา
อืมครับ
นี่จ้าแม่
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้นะมา
นี่จ้า นี่จ้า
อืม
นี่ปากกา
แม่ปากกา
สาธุสาธุเนาะอ๋อจักไปชาติไหนชาติไหนดินสอกระดานดำมันใหญ่แท้
จ้านั่นแหละถูกแล้วแม่ถูกแล้วจ้า
ดินสอสมัยใหม่
ดินสอแบบใหม่ค่ะแม่
อืมตัวแดงแจ๊เลยแหละ
อืม
เก้าหนึ่งสอง
อืม
ทะเบียนรถได้
ให้มัน ให้ให้มันออกตัวนี้เด้อแม่เด้อ เอฟ ซี เขาจะได้เดินทางมากราบมาไหว้แม่ เนาะจะได้มีคนรู้จักหลายๆทั่วประเทศเนาะแม่เนาะ ครับ
หนูมาทางไกลให้ถือนำเด้อค่ะแม่
ลูกหลานน่ะนาโง่
ใช่ แล้วลงนั่นเลยให้แล้วก็ หนีไปเถอะ
ดีใจ
ให้ดีใจ
ฉันน่ะดีใจก็ลูกหลานมานับถือด้วยฮะ
ดีใจเลย
ลูกหลานน่ะนับถือทุกคนนั่นแหละแม่เอ้ยเพียงแต่ลูกหลานน่ะไม่ค่อยได้มาจ้านายเอง
ขับรถขับเรือก็ยกมือไหว้ตลอด
ฉันน่ะ ฉันน่ะตอนแรกฉันว่า
บีบแตรตลอด
ฉันดีใจแกดีใจ ฉันดีใจแกทั้งวันนั้นเด้อฉันจะบอกมาอย่างตัวเนาะ
ครับ
ฉันจะบอกแบบถ้าว่าฉันบอกแล้วก็ขึ้นโดนขึ้นล่างขึ้นบนเด้อขึ้นล่างขึ้นบนเด้อขึ้นล่างขึ้นบนเด้อขึ้นล่างขึ้นบน ขึ้นล่างขึ้นบน อ้าวไปดูกันไป
ลูกหลานคืออ่านบ่ออกนะคะแม่ตัวที่สองนี่
เลขล่างน่ะ
แต่หูได้บ่ค่ะ
เลขล่างน่ะแม่ตะเคียนให้ใหม่ได้ไหมจ้า
ไม่รู้เรื่องเลยนี่
มองไม่รู้เลยแม่เอ้ย มืดตึ๊บ
โง่มัน
จ้า
ลูกหลานน่ะ
มีแต่โง่
อ่านี่แม่จ้า
แต่ว่าตัวทั้งเทิงนี่เก้าหนึ่งสอง
ใช่
อ่านได้อยู่ค่ะแม่มีไหมกระดาษไหม
ดี
เขียนใหม่เนาะ
จ้าให้ลูกหลานขอใหม่เถอะมันมันมืดมืดมองไม่เห็น ไม่รู้ได้ว่าตัวไหน
ไม่รู้จริง ๆ นี่
จ้า แต่ตัวบนน่ะรู้อยู่
ไม่รู้จริง ๆ ใช่ไหม
จ้าตัวบนน่ะรู้อยู่
หนึ่งเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เจ็ด
แม่นนี่หนู
ได้หนึ่งเจ็ดไหมจ้ะ
งามเนาะมีแต่หนึ่งหวด
อืม
หนึ่งเจ็ดไอตัวบนนั่นเก้าหนึ่งสองนี่แม่
ครับ
เขียนเขียนไว้แล้วเก้าหนึ่งสอง
เจ็ดล่าง
อยู่ให้มันเข้าตัวนี้เด้อแม่เด้อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเขาจะได้มาขอเขาจะได้มากราบมาไหว้คนเขาจะได้เห็นจะได้เปิดแม่อยากได้อะไรแม่ก็จะได้ได้ทีนี้
ใช่
ครับ
วันหน้าสิได้มาหาอีก
เอฟ ซี เขาก็จะมาทำบุญกับแม่
ครับ
ใช่
ลูกในบ้านว่าในสวนที่นั่งอยู่นี่เด้อลูกเด้อแม่จะบอกเด้อมันทำบุญกันลูก คนไหนที่ทุกข์ที่ยาก แม่ขอให้มีบารมีทุกคนนะลูกเด้อ
จ้ะ
ทุกข์ยากขนาดไหนให้หายทุกข์หายยาก
จ้ะ
มั่งมีสีสุขทุกคนแม่จะกลับแล้วนะเนี่ยจะเพลแล้วเนาะ
ค่ะ
หรือจะขออะไรแม่อีก
ขอให้อยู่เขาตรงๆด้วยค่ะแม่แนวทางที่แม่ให้มา
ขออย่างเดียวนี่แหละขอให้เขาตรงๆเลยแม่เอ้ย
ซื้อนะลูกซื้อนะ ชื่อน่ะกลับหน้ากลับหลังขึ้นล่างขึ้นบนนะลูกเด้อ
จ้า แต่ถึงถึงวันออกก็ให้เจ้าแม่น่ะไปอยู่กองสลากนู่น
อย่าไป อย่าเป็น อย่าเป็นอย่าเป็นคนโง่เง่ามีแต่คนสมัยใหม่ลูกไปซับเอาเอง
ค่ะแม่
แล้วที่นี่ถ้าได้อะไรแล้ว ก็ คิดถึงแม่
จ้า
แม่ชอบทำบุญเข้าพรรษานี่เนาะลูกเนาะ
จ้า
ถ้ามาแล้วถ้าทำบุญแล้วแม่ขอไปทำบุญดู หลวงพ่อบุญอยู่โรงเรียนบำรุงราษฎร์เด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า
อืม ครับ
อืมแม่อยากไปทำบุญเนาะค่ะแม่นเขาตรง
อืมแม่อยากได้อะไรก็ให้แม่ไปเข้าฝัน
แม่ก็ไม่เคยว่าจะไม่ให้ใครนะลูกนะ
ครับ
แม่ก็ให้ทุกคนที่มาหาแม่ อย่างนั้นชุดของแม่นี่จะเอาแบบไหนแล้วเนาะ แม่กลับแล้วนะ
ครับ
คนไหนเนาะที่ที่แนะนำมาให้ ให้คนทั้งหลายที่เขาเชื่อถือแม่ถือเชื่อถือร่างนี่แม่จะให้มากกว่าเขาที่สุดเพราะว่ามันมี
มากเลยครับสาธุ
มันเป็นเสีย
ส
สาธุ
ใหญ่ลูกเนาะ
าธุได้ทุกคนทุก
ให้
เสียใหญ่มี
คนนะ
ให้เขาฝันบอกลูกหลานเลยเด้อแม่เอ้ย
เงินมีทอง มีเงินมีทอง
ย่ำตัวนี้แหละ
สาธุสาธุ
มันมีเงินมีทองแหละมันก็มีโชคมีชัยมีอันดีมาละลูกเอ้ยสาธุสาธุขอให้มั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
สาธุ สาธุสาธุ
คนที่ทุกข์ยาก ทุกข์เข็นลำบากขนาดไหนใครมีความสุขความเจริญให้ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะลูกเด้อทั้งขึ้นทั้งลงแม่กลับแล้วนะ จะให้แม่กลับยัง
แม่อยากได้อะไรก็ไปฝันไปเข้าฝันบอก ลูกช้างเด้
มาฝันบอก
เขา
อ
ลูกบอก
ฝัน
เข้าฝัน
อ้าว
บอกใครนะเด้อ
หลานเด้ อจ้ะแม่เด้อให้ตัวนี้ก็ได้
ให้ให้น้อง
หลานบอกนะเด้อในฝันน่ะ
แล้วแม่จะเข้าความฝันเรียกหาเด้อ
ครับ
ครับ
ฟังฟังเพลงก่อนไหมแม่จักเพลง
เออเออยังทำธุระอยู่ต้องทำธุระอยู่อ่ะ
อ้าว ลูกอยากรำลูกอยากถวาย
เออ เออเออไม่เป็นไรลูกอ่ะ
ตามธรรมดานี่มาปั๊บก็ต้องมีถวาย
นั่งทำนั่น
รำเนาะวันนี้ไม่รู้เป็นไหนก็เหมือนก็เหมือนเทินเธองวดหน้าว่าไม่ค่อยว่ากันใหม่เนาะลูกเนาะ มั่งมีสิทธิทุกคนทุกคน รำแล้วอ้อนแล้วก็จะได้ อืม
แต่ก่อน ที่ว่าเคยแม่เคยมาขอมาก่อนนี่ท่านก็มาในลักษณะนี้ใช่ไหมแม่
ลักษณะนี่ลูกแกชอบรำแกชอบรำให้ดู
อ๋อครับ
ก็ไม่บอกว่ามนต์ท่านอยู่ก่อนเนาะก็ไม่มีคนมนต์ถ้ามนต์ก็อยู่
ครับ
นี่ก็ไม่เป็นไรลูกดีแล้ว
อืมครับ
ก็อยู่วัดหลวงใครสองมาใช่ใครหลวง
อืม ว่าปกติถ้าเกิดว่าท่านมาให้โชคให้ลาภปั๊บแล้วคุณแม่ก็ซื้อพวกของพวกชุดมาถวายอะไรอย่างงี้นะครับ
มาถวายหมด
ครับ
แม่ก็มาก่อนเขานี่แหละก่อนเขาก่อนเองแหละตั้งแต่
เริ่มเริ่มบุกเบิกเลยแหละ
เริ่มต้นมากับแม่นี่แหละคนมาเนาะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่ว่ามีมาอยู่นี่แหละแกก็มาก่อนเขาเลย
เนี่ยกลุ่มนี่แหละกลุ่มนี่แหละ เนี่ยกลุ่มนี่แหละมาเลยพี่น้องสามคนนี่นะมานี่นะนี่
จ้ะ
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อที่เห็นเป็นผ้าสบายเป็นหลังคาอะไรอย่างนี้คือว่าแม่เป็นคนทำใช่ไหม
เขาก็ให้กันคือเขาก็แม่ไม่ได้ทำมานี่เด้อแต่ว่าแม่มาทำเป็นชุด
อ๋อ
เป็นชาวบ้านที่เขา
เป็นอะไรมา
ครับ
ถูกนะลูกที่เขาถูกเขาก็เอามาถวายอย่างนี้นะจ๊ะ
ชาวบ้านที่เขาถูกมาเนี่ยลูก เขามาถวายเออนั่นแหละ
อ๋อครับ
จ้ะ ชาวบ้าน
ก็บอก ก็ถามก็แกก็พากันช่วยกันตอบเบิ่งว่า
ครับ
กระโตบอยู่
ก็
<laughs>
ก็คุณแม่
หลังคานี่งวดที่แล้ว
ครับ
อืม
หลังคาที่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขาได้มาแล้ววะ
งวดก่อน
อืม
แม่ไม่ค่อยได้เดินทางมา
งวดก่อนงวดก่อน
งวดก่อน
เนาะมาแล้วเออนั่นแหละเธอลูกมาวันนี้น่ะแม่ก็บอกพ่อใหญ่แกบอกมาตั้งแต่ความฝันมาตั้งแต่มาแรกแล้ว
ครับ
แต่ว่าขออย่างเดียวให้ทุ่มไอ้หนึ่งเจ็ดน่ะ
อ๋อเพิ่นมักหนึ่งเจ็ด
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมักหนึ่งเจ็ดนี่ครับแม่
อืมสงสัยพ่อใหญ่กัน
เน้นหนึ่งเจ็ดเลยใช่ไหม
อืมมาหนึ่งเจ็ดแท้ๆแล้วก็นั่นเลยเลขหนึ่งเลขเจ็ด
ครับ อืมมาหนึ่งเจ็ดแท้
มาแท้ๆ
แม่เห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
ๆอืม ครับแม่เห็น
แม่เห็นเป็นตัวใดเนี่ยค่ะ
แม่น่ะว่าจะเอาหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
โอ้แม่เห็นสองเจ็ดนำแม่นบ่ค่ะ
อืม นั่นดิแม่จะขึ้นลงสังอันนี้แหละ
ครับ เออให้ให้แม่ตะเคียนเพิ่นเปิดทางให้เนาะแม่เนาะ
โอ้เปิดทางให้แกทำไมจะไม่เปิดเนาะพ่อใหญ่ก็ร่างพ่อใหญ่มาไม่ไม่ผิดหวังดอกแกก็สงสารร่างดาสงสารลูกหลานที่มาอยู่ด้วยกันนี่น่ะ
ครับ
ทุกคนที่มาเนี่ย
สารเธอลูกหลานก็มาแต่ไกลด้า
ลูกหลานก็มาหาอยู่หา
นะเอะ
คนเราน่ะถ้าว่าไม่คุยคว้าหาแบบทางลัดแบบนี้น่ะก็ไม่รู้ดอกเนาะก็อยากได้เนาะ
ครับ ครับ
เออถ้าว่าเล่นมากก็อย่ามากหลายอย่ามากเกินตัวพออยู่ได้ลูกพอจะได้กินได้อยู่
ครับ
ค่ะ
กินช้าๆกินน้อยๆอยู่นานๆ ถ้าว่าเป็นคนอื่นน่ะแม่น่ะสิบงวดน่ะรวยแล้ว
อ๋อครับ
รวยแล้ว
ครับ
นี่ก็ นี่ก็เริ่มจะรวยขึ้นกันแล้วเว้ยวันนี้เนาะ
<laughs> จะรวยงวดนี้แหล้วแม่
เพราะว่าไม่รวยได้ไงก็รวยเลยเว้ยเนาะ
ครับ
แม่ตะเคียนเพิ่นคือว่าอยากไปทำบุญค่ะแม่
ฮะ
แล้วว่าคันเขาวันนี้เพิ่นอยากไปทำบุญอยู่วัด
ทะเบียนรถใหม่
อยากไปทำบุญ
แกบอกนี่
ค่ะ
บอกว่าอยากไปทำบุญแต่เขาวันนี้อยากไปทำบุญ
อ้าว อ้าวก็ไปทำบุญเองก็พอดีเลยเด็กเขามี
จ้านั่นแหละช่วงเข้า
มาเมื่อวานตอนเย็น
พื้นที่ไปเนี่ยเออช่วงเข้าพรรษาไงลูก
พรรษาไง จ้ะ
เราอยากไปทำบุญช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่ค่ะ
ปกติมันต้องได้มาแต่วันพฤหัส
จ้ะ
เราทำบุญ
นู่นน่ะ
ที่ไม่ลูกๆนะแม่ให้แม่ถามก่อน
ลักษณะใดคะแม่
ทำไมถึงจงใจมามามาทางนี้เหรอแม่แม่อยากรู้ดินี่แม่จะถามใหม่ก่อนเนาะ
อืม ครับก็อยากให้ เอฟ ซี เขาเห็นงี้แหละแม่ว่า
เออ
แม่นี่มีบุญบารมีอะไรงี้เขาจะได้มากราบมาไหว้อย่างเงี้ยครับแม่
ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืมศักดิ์สิทธิ์มี
นะ
ขี่
บุญ
นึกว่าแม่
ผ่านหลายรอบ
บารมี
นึกว่าแต่ว่ามาหลอกมาลวงกับดูเอาเด้อลูกเด้อนี่ก็เรื่องจริงเด้อนี่
แล้ว
อืมครับ
ค่ะ
ขนาดยกมาแล้วรถ
ไม่ได้มาหลอกมาลวงดอก
รถ แมคโครเขายังไฟใหม่น่ะเขาจะเอาไปไว้ทางอื่นน่ะอยู่ตรงนี้แท้ๆเลย
ครับ อืม
เออ
ครับไม่ได้หลอกลวงแล้วเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ว้าเป็นคนเชื่อ
ครับ
แม่เชื่อแท้ๆนี่แล้ว
เชื่อ
ขออะไรได้
ครับ
นับถือ
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ขอสิบงวดได้สิบงวดน่ะ
อืมครับ
คิดอันนี้ก็พอจะจนแม่เอง
ครับ แต่ว่าก็เหมือนที่แม่เพิ่นบอกเนาะบอกว่าลูกกลมๆแม่เพิ่นว่าอย่างงี้แม่เป็นลูกกลมๆมันก็กลิ้งไปหน้าไปหลังจักมันจะไปทางไหนก็ไม่มีใครรู้แม่เพิ่นว่างั้นเนาะ
นี่ ใช่ เนาะ
ครับ ก็ให้
แม่น้าตะเคียนจะบอกงั้นนี่
F ครับแม่ตะเคียนก็บอกว่างั้น
อ้าว เองก็ถ้าเองก็เชื่อก็เชื่อก็อย่าเชื่อมากเองก็เอาพอจะเองดูได้เนาะ
ครับ ครับ ก็เอาตามกำลัง
เอาตามกำลัง
เอาตามกำลังของตัวเองเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ขอให้ลูกน่ะขอให้แม่น่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริง
ครับ
ขอให้แม่นางตะเคียนเนี่ยขอให้ลูกทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้น่ะให้ได้ทุกคนได้น้อยได้มากก็ต้องได้ทุกคนเนาะเป็นบุญบารมีของ เป็นบารมีของแม่ตะเคียนทองแหละตรงนี้น่ะที่เขามาเนี่ยเด้อเขาไม่ได้มาลบหลู่นะแม่ เขามา เขามาเคารพบูชาแม่เด้อจะได้ไปไกลๆตรงไหนก็ให้เขาโด่งเขาดังเด้อ ไปหน้าไปหลังก็ให้เขาโด่งเขาดังที่นี่คนที่พามาคนที่วันลูกในบ้านวันในสวนอย่างไอ้นายชัยนี่ก็ให้ให้ดูให้แลให้ ไปตรงไหนก็ได้จะตกหลุมเงินหลุมทองเด้อเขาจะได้ทำบุญคนนี่เขาทำบุญด้วยเนาะ
ทำบุญตลอดครับ
ทำบุญตลอดเลยแม่นางตะเคียนเนี่ยนี่เขาก็เป็นบุญเนี่ยนี่เขาพามานี่เนาะ
ครับ
นั่นนี่เอาแม่ไม่มีอะไรดอกเนาะที่นี่เนาะ
ครับ
แม่ก็ขอ บูชาแค่นี้แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้โชคไม่ใช่สลูกเด้อ
ครับ
ให้ได้ทุกคนทุกคนตรงนี้แหละอืมเอาแม่อย่างนั้นก็แค่นี้แหละเนาะ
ครับ นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมคุณแม่เนี่ยได้ไปทำพิธีขอมานะครับผมได้เก้าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผมที่แม่ตะเคียนท่านได้เขียนให้นะครับผมเนาะ เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ประจำงวดนี้ก็ให้โชคให้หมันเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ